นั่งกับป้าแอน ถ่ายคลิป
อะไรก็จะ
หืมอะไรเข้าตา ไหนแบนดูสิ
ให้ป้าแอนดูซิว่าอะไรเข้าตาเร็วเร็ว
ขนตาหรือเปล่ามานะ
เหมือนกัน
มานี่โอ้อายเขินอะไรเนี่ย มามามาอะลองเพลงยึดเมืองสุรินทร์นะว่ายังเลย
ยังไงอยากกิน
ไทยใด
แล้วก็อะไรอีก
ซินมันเปิด
อะไรอีก
ไทยใดเห็น
ถ้าได้เห็นก็อยากกิน
ไข่ออนเซ็น
อืม มีไข่ออนเซ็นด้วย โอ้โห
โอ้ ได้ไข่ออนเซน
อืม
อะร้องเพลง
อ่ะลองเพลงจบจบหนึ่งรอบจะได้กินไข่ออนเซ็น
เยลลี่
เจนนี่ที่แม่อยู่ริมไปไหนก็ต้องอยากกินก็อยากกินมันนุ่มลิ้น
จะไปบอก
แม่หนูอยากกิน
อืม
เย็นเลย
โคตรอร่อยอะไรนะ
ยานุ่มลิ้น
เคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
เขียวเพลิน
ยาวัน
ว่ายังไงนะ
ยานุ่มลิ้น
เคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
อ๋อ
โอ้ยลุงต้มไข่ได้สวยมากเลยดูดิปอกก็ง่ายด้วยไข่ออนเซ็น
ไข่ออนเซนอะกินกินกิน
ว้าวรีบกินรีบกิน
เอาข้าวมาป้าแอนข้าวมาให้กินไปกินเยอะๆเหมือนจะเหมือนจะตุ๋ยเหมือนจะเหมือน
รีบกินเดี๋ยวป้าแนนจะมารับแล้ว
ตุ้ยเหมือนป้าเอ่อตุ้ยเหมือนป้าแอนเลย
เดี๋ยวแหวกตรงกลางก่อนจะได้เห็นไข่ออนเซนนี่ไงไข่ออนเซน
ตัวเหมือนตูน อืม เมื่อก่อนแอนก็เหมือนมินนี่แหละ โตมาก็ โตขึ้นโตขึ้น เมื่อก่อนแอนก็เหมือนมินน้อย จริงนะรูปตอนเล็กๆน่ะเหมือนมินน้อยนี่แหละ
จะบอกตรงๆว่าโตมาอ้วนมาจากไหนใช่ไหม
แต่แต่ เออไม่รู้ว่ามาจากไหน
โอ้ย
โตมาไม่รู้โอนมาจากไหน ไม่รู้เหมือนกัน
อ้วนมาจากข้าวแม่
อืม แต่ก็มันก็ตัวเล็กเหมือนไอ้มินน้อยอะ
อ่ะ ใส่ซอสให้แล้วเนี่ย
เอาไปนาไปไล่ไปนาเขาก็ยังบอกว่า
ไข่ออนเซน
โอ้ยแม่เอกใครอยู่อุ้มลูกก็ไปหอดมันลูกมันน้อยว่าสัน
อุ้มไหมล่ะตอนเนี้ย
อืมอุ้ม
อาญาป้อนไป
อะมามาป้อนมา
เยลลี่
เยลลี่
มา จบเพลงก่อน เอ้ย
เยลลี่
กินไข่จบก่อน เดี๋ยวลุงจะโทรสั่ง
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
เดี๋ยวลุงจะโทรสั่งเจลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์มาสองกระปุก
อืมเอาสองกระปุกเลยบ่มิน
โอ้กระปุกใหญ่เลยนะ
เอามาแบ่งป้าแอนด้วยนะ
ว้าว
อ้าวแบ่งป้าแอนด้วยนะ แบ่งด้วย แบ่งย่าชีด้วย โอ้ได้สองกระปุกเลย
โอ้ยนั่งดีๆลูก
อะนั่งลงนั่งลง นั่งลงเอาไปบ้านหาป้าแอนเร็วๆนั่งลงดีๆลูกอะนั่งลง อืมเออ นั่งลงอะ แล้วก็จ้ำอยากนั่งตัก
กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยกินข้าวด้วย
อยากนั่งตักเอามานั่นอยู่บ่แอนเบิ่งเนาะ
อยากนั่งตักอืมอยากเต้นโชว์ละสิ ใครเต้นดี มีรางวัลเป็นเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
โอ้มีน้อยเต้นเมื่อคืนเต้นแบบไหนนะเมื่อคืนเนี่ยมันลงไปเต้นแล้วมันลงไปแล้วก็เต้นเลยเออ
อารมณ์ไหนเมื่อคืนอะเต้นสี่ห้ารอบอะ
เออ เต้นให้ดูเออ
แปลกมากเลยเมื่อคืนอะ
เมื่อคืน ลงไปเต้น
ทำไมหนูเต้นดีจังเมื่อคืนนะฮะ
ลงไปเต้นเลย
หนูเมามาม่าหรือเปล่าเมื่อคืนอะฮะ หนูเต้นหลายรอบมากเลยนะแต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะรอ
อืม อ่ะเดี๋ยวรอให้
แปดโมง
สองโมงแปดโมงแล้วค่อยลง
เดี๋ยวจะลงคลิปมินนอเต้นเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
อืม
ในนี่เรียกงานจุดิน
อืม
ใครใครเห็นก็อยากกิน
กินคำโตๆเลยโอ้เก่งมากเลยอ่ะทำไมกินข้าวเก่งขนาดนี้คุณผู้ชม
อือฮึ
แม่
อืม
วันนี้หนูจะไปไหนลูก
อาเดี๋ยวเพื่อนมะนาว
ไปบ้านมะนาว
อืมไปบ้านมะนาว
เดี๋ยวว่ามาหาด้วยต่อ
แล้วก็มาหาเบ๊ะจอยด้วย อื
อืม
ม
ว้ายเขาถ่ายด้วย
ไปหาไม่เจอ
อย่างนี้เราก็ เราก็ไม่เจอกันตั้งสี่วันใช่ไหมลูก
อ่า ไม่เจอกันสี่วัน
คนก็อย่ามา
มาจากไหน
คนขยะ
เราไม่เจอกันตั้งสี่วันคิดถึงแย่เลย
ขากล้องไม่ได้เอามาบ่
ว้ายมิน
น่ะ อามิน
สวัสดีลูก
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงให้ป้าแอนฟังห้น่อย
โอ ยไม่ได้เจอสี่วัน
เย็นเลี่ยเมื่อเมืองสุรินทร์
ไม่ได้เจอสี่วัน
อยากไปหาเด็กอ้วน
กลับไปหาเบ๊ะอ้วน
หาแม่อ้วน แล้วก็แม่อะไรอีก
เด็กหยอก
เบ๊ะจ่อย
อืม อืมเอาขาลง เอาขาลง ขาลง ขาลง
อืม
เออขาไปทางนู้นลูก
เอาขาไปทางนู้นเออ
อ่ะคะ
เออนั่งพับเพียบ
อืม
นั่งพับเพียบโอ้ยเก่งมากเลยค่ะ
อืมนั่งอย่างนั้นก็ได้เอออย่างนั้นก็ได้
อืม
ลูก
อ่ะ
แม่ทำ
กินไข่ขาว
ทำเด็ก
เคี้ยวเคี้ยว
รอใครมารอน้าแนนบอก
เคี้ยวเคี้ยว
รอน้าแนนมารับ
ทำเด็ก
ฮะ
เอาไข่ขาวคำเล็กๆ
เอาไข่ขาวคำเล็ก
อืมรอป้าแนน
ๆมาแนนจะมารับ
ป้าแนนยังมายังไม่ถึง
ป้าแน น
ป้านาง
มายังไม่ถึง
อืม
เออเบดาก็เก็บเสื้อผ้าแล้ว
บาง
อืม เตรียมของเตรียมกระเป๋าแล้วเบดา
อาป้าดาไม่ได้ไปซื้อโทรศัพท์กับเจ้าป่ะสะ
บอ
บ่ไปซ้ำ
เพิ่นเมื่อเลย
บ่โอ้มาให้ลูกสาวแกซื้อให้
หนูไปเล่นกับใคร หนูกลับบ้านหนูไปเล่นกับใครเนี่ย
อืม
อืม
เล่นกับพี่จองแล้วก็เล่นกับพี่อูเอ
อ๋อ
พี่อะไรนะ พี่อูเอ
พี่โอเอ แล้วก็น้องอะไรนะ
โอ้
น้องน้องกับน้องบาพึง
อืม เล่นกับน้องพาเพลง
มีนสั่งเห็ดละโงกสองกิโลนะลูกนะ
โอเค บอกยายนะ บอกยายอ้วนนะ เพราะว่ามันจะได้อยู่บ้านมะนาวนะ
อืม
หรือว่าสั่งป้าดาว่าน้องวิวไปหามาขายให้
อืม เดี๋ยววันนี้ไปก็คงจะหาแถวแถว
สั่งสั่งบ้านมะนาวใช่สั่งบ้านมะนาวมันจะดีกว่า
ย่าเดี๋ยววันนี้ไปก็คงจะมีแถมทาตามทางอยู่
เห็นไหมไอ้เปรี้ยวเอามานะมันจะมันมันจะถูกกว่าบ้านมะนาวมันถูกกว่ากกตูม
น่าจะอยู่ เออเหรอ อืม
มันถูกกว่ากกตูม
โอ้แต่เห็ดแต่เห็ดที่เขามันอร่อยนะเห็ดที่เขามันอร่อย
แม่อาชีจะชอบ ใช่แม่อาชีจะชอบไปซื้อที่บ้านมะนาวตลอด
อื
โอ
เพราะมัน้ถูก
อยากไปเล่น
จ้ะ
กว่า
อ๋
กับพี่จี
จ้ะ
อ
โอ้
ที่บ้านมันแพงมะนาวกกอกมันแพง
อืม
เขาจะไปเละเขาจะไปสั่งที่บ้านมะนาวมันถูก
มีพี่จัง แล้วก็มีพี่อูเอ
อ๋อเหรอพี่นัตตัง
อ๋อพี่นับตังค์
พี่นัตตังก็มาด้วยวันนี้นะมารับมินน้อยนะ
กับพี่อูเอ
อืม
นะพี่โอเอ แล้วก็พี่อะไรนะอีกนะ
พี่โอเออื
อื
ม
พี่อะไรนะที่
ม
พี่พลอยอ่ะ
พี่ พี่พลอยด้วย
อภอยอภอยอ
เออลืมพี่พลอยยังเนี่ย
วันนี้วันหยุดพี่พลอยนะ
ภอย
วัน
อภอยอ่ะลืม
อภอย
เสาร์
อภอยยัง
อภอยด้วย
มินไม่ลงกกอกเหรอ
อ่า
ไปก็ผ่านกกอกไง ก็
ลืม
เขินเขิน
ลืมแล้วเหรอลืมพี่พลอยแล้วบอก
เขิน เออพูดแต่ชื่อคนอื่นเนาะแต่ชื่ออภอยไม่ได้พูดเลยอืม
ไปเล่นกับพี่อาชีพี่อาชีด้วย
กับพี่เฟิร์น
เบิ่งดูมันเต็มแล้วว่ารถไฟฟ้า
อืม
อ๋อชาร์จแบตไว้บ่
จัดจัดแบตแต่เช้า
วันนี้มี FC สั่งเสื้อแปดตัว
อ๋อ
ตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าแปดตัวเลย
แล้วแอนลงไปแล้วไปอันนั้นเด้อ
มีสีม่วง มีทุกสีเลยเอาทุกสีเลยแอน
เอาเอาเสื้อให้ตาเนี่ยเด้อเอาไปปลุก
แอนเอาทุกสีเลยจ้ะไซส์ XL
ปลุกป้าแตนเอาเสื้อเอามาให้เขา
โอ้ ไซส์สอง XL
เอาไปปลุกป้าแตนมาเอาเสื้อออกมาให้ตา
อืมย่าป้อนช้าน่ะนะ
อืมอืมมันละเหิงนี่เราละทาเหิง
แกบอกว่า แกบอกว่า เอ่อแถมแขนสั้นสักตัวหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> ก็เลยบอกเดี๋ยวถามแอดมินก่อน
อืม
ไม่ได้ค่ะ มันต้องลงบัญชี
อ๋อเอออ้าวบิน โอ้โห ขาลูกขา ขา เออ
นะอ้ำ
อ่ำ
อีกคำที่สี่
เก่งมาก
โอ้ยอยากกินเยลลี่นี่ ต้องกินข้าวก่อน
หนูอยากกินไข่ขาว
เออ
อ๋อ อ่าอ่าอ่ากินไข่ขาว
แต่พี่มีไซส์เสื้อนั้นอ่ะสาม XL พี่จะเอาไปให้ ให้แกสักตัวหนึ่งด้วย
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
มันใหญ่อะว่าจะให้ไปแก
โอ้กินคำโตกัน
โอ้
ส่งให้แกด้วย
ด้วยอ่ะ
คำโตด้วยลุงเสือ
อร่อยทำยังไงอร่อยทำไง
อร่อย
อร่อยจังเลยอ่ะยกมือยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งเออเอาร้องเพลงเมืองสุรินทร์
อื ม
เราไม่ได้กินข้าวอยู่
เต็มปากเลย
เมื่อคืนนี่ร้องไปร้องมา โดดลงมาเต้นให้ดู เต้นแบบนี้ด้วยมันบอก
เออ
เต้นก็เหมือนเลย
อืม
ทำไมเก่งขนาดนี้คนน้อยๆนะ
มิ้นวันนี้ วันนี้ดูหน้า ดูหน้าย่าที่แต่งหน้าสวยมากเลยวันนี้
สวยว่ะ
เออ แต่งหน้าสวยเข้ากับผิวเลยวันนี้
อืม พี่กับผิวสีแทน
เออ
คนมาขาวก็ไม่ขาวสักคนนะแทนหมดเลย ขนาดเป็นคนขาวแทน
ไม่เขาจะได้เป็นเพื่อนเราไงดูเสือกับข่อยสิ
เออ มีแต่ไอ้เปรี้ยวคนเดียวที่ขาวเนี่ยนะ
อืม
กับมีน้อย
น่ะ ดูตัวเองด้วยนะ
อ่าไหนมีน้อยขาว
รู้รู้ด้วยนะว่าขาวน่ะ
อืม
อืม
จะเรียกเสียงยาว
ใส่เสื้อแขนยาว
เสียงยาว
อืม อ่าก็สวย
เมนู ง่ายๆ ไข่เจียว
เสียงยาว
แล้วซื้อแล้วแล้วก็เอาของมาฝากมิซีด้วยนะ
น้ำพริก
ไปมะนาวนะเออ เด้อซื้อซื้อมาฝากซีด้วยเอา เอาหนึ่งหนอคา
อืม
เออ
แต่หน่อไม้เรามีแล้วไม่เอาหน่อไม้นะ
อืม
เอาหน่อคาเอาเอาเห็ด
รู้ รู้อีก รู้อีก อืม
เด้ออ่าโอเค
ก็มีฮับสายค่ะ
ป้าแตนถ้าเอาไปปลูกอย่างวะเอาไปแล้วคุย
เราตื่นแล้ว
คุย
อืม
นั่นอยากกินเจนดี้
โอ้วันนี้หน้ามินน้อยทำไมสวยจัง
อ่ากินเยลลี่เยลลี่อ่ะ
หน้ามินน้อยไม่ได้ทาแป้งสวย
อิ่มหรือยังอิ่มหรือยังนี่
กินแล้ว
จังเลย
อิ่มแล้วใช่ไหม
เอาอิ่มแล้วโอ้
อิ่มแล้ว
ไปละ
ไปเออ
อ้าว โอเค
เล่นแล้ว
นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ
อ่ะ
เล่นแล้วงานนี้
คลิปนี้
เล่นแล้ว.